ครบหนึ่งเดือนครับ วันนี้วันที่สิบแปดหนึ่งเดือนพอดีเป๊ะเลย ก็สินค้าของป๋าแสวง ผมใช้ มาหนึ่งเดือน คือวันนี้วันที่สิบแปดหนึ่งเดือนพอดีเลย ก็จะมีซอมบี้ครับ อาหารเสริม มีวิบวับ มีตรึม สุดยอดใบ แล้วก็อีเม ตัวนี้เป็นตัวน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกยาแมลง คาเบเนซิมครับ ตัวนี้ฟาส ตัวนี้ไฮแท็กครับ ก็ จะให้ดูว่าผมใช้หนึ่งเดือน ยอดเขาเปลี่ยนแปลงแค่ไหน ให้ทุกคนดูครับ สวัสดียามเช้านะทุกท่านนะครับ ทุกสวน ใบรัด ทุกต้นนะ ใช้ดีจริงนะครับ อันนี้ ผมปักเมื่อวันที่สิบเก้าชนเดือนก็วันนี้วันที่สิบแปดพอดี อันนี้อายุสามปีนะครับ ให้ดูเลยเดี๋ยวจะว่าผมไม่ใช้ผลิตภัณฑ์จริง ใช้จริงไม่ได้ใช้ตัวอื่นนะครับ สี่เดือนไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย แล้วเอาของป่ามาเพิ่งหนึ่งเดือนนะครับ ดูการรัดยอดของเขา ทุกต้นสวยครับ มา ให้ดูกันก็ให้ดูเลยครับ นี่ครับ สวยทุกต้นนะครับ รัดทุกต้นรัดยันยอดนะครับ ดูครับ เอารัดสวย ต้นเล็กก็ออกนะครับ ต้นเล็กก็สวย อันนี้ ต้นเล็กมาซ่อมครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วตาย ไม่เอ่ยผลิตภัณฑ์ชื่อครับ อันนี้มาซ่อม แปลงทุเรียนนี่ต้องอายุห้าปีเท่ากัน นะครับ นะครับ เริ่มรัดยอดออกมานะครับ ให้ดูก่อนเลย อันนี้อายุห้าปีครับ รัดทุกต้น นี่ครับ มีใบเขียว เนี่ยรัดแล้ว ใบเขียวหนาครับ ใบยาวด้วย ดู ผมไม่ได้ใช้ตัวอื่นนะผมใช้แค่นี้นะครับผลิตภัณฑ์น่ะ อยากให้ดูก่อน ใครสนใจเข้าไปติดตามเพจป่าได้เลยครับ ผมไปแก้ไขหนึ่งสวนเดี๋ยววันนี้ผมจะไปถ่ายรีวิวให้ดูครับหนึ่งสวน ของผู้ใหญ่จำหลัด วันนี้ผมจะไปรีวิวให้ดูครับ นี่ครับนี่ เริ่มรัดแล้วครับ เริ่มรัดยอดออกมาแล้ว แตกขึ้นยันยอด ต้น เดี๋ยววันนี้จะไปปักให้สจหนึ่งแปลงครับ แล้วก็ไปรีวิวของ ผู้ใหญ่จำรัดหมู่บ้านโป่งข่อยนะครับ ต้น ให้ดูเลยเดี๋ยวจะว่าให้รีวิวจริงอันนี้สินค้าจริงๆครับ ใบเริ่มจะเต็มแล้ว
วันนี้ครับขอเอ่อทำคลิปในการฝังเข็ม นะครับ ซึ่งวันนี้เราได้น้องชายสวนพรรษาฟาร์มนะครับ ซึ่งศึกษาการฝังเข็มมาจาก มือหนึ่งจันทบุรีนะครับ คือ ป๋าแสวงการเกษตรนะครับ ซึ่งวันนี้ ก็มาฝากให้กับประธานกลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่ของจังหวัดอุทัยธานีในจำนวนหกต้นลองดูว่า ว่ามันมัน มันจะทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับอ่ะขั้นตอนแรกหมอตี ทำยังไงครับ
เอ่อเจาะเข้าไปที่ลำต้นครับ
เออ
เอ่อเฉียงสี่สิบห้าองศา
เออ
เดี๋ยวเราเจาะเลยครับ
เออ อันนี้คือใช้ผลิตภัณฑ์ของป๋าแสวง
ครับใช่ครับ
อ่าที่เขาเรียกอะไรนะซอมบี้ซอมบี้นะอ่า
ซอมบี้ครับซอมบี้ ไม่ต้องกลัวตายครับรับประกันครับไม่ต้องกลัวตาย แล้วเนื้อที่เราเจาะไปแล้วเดี๋ยวเขาจะสมานออกมาเอง เดี๋ยวเราปักก่อน
กี่กี่ซีซีครับเนี่ย
สิบห้าซีซีครับ
ต่อต่อหนึ่งต้น
ต่อหนึ่งต้นครับ
ปักครั้งหนึ่งจะอยู่ได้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 นานเท่าไหร่เนี่ย
สามเดือนครับผม
สามเดือน
ผมใช้มาแล้วหนึ่งเดือนครับ
อ๋อ
ตอนนี้ที่สวนหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนรัดดีครับแตกยอดดี
ซึ่งซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับก็เลยว่าเออลอง เราลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ ป๋าแสวงลองดู
ดู ดูให้สุดเลยครับ
นะครับอืม
อัดเข้าไป
แล้วก็อัดเข้าไป อ๋อ
ล็อกไว้
โอเค
ครับ
เสร็จแล้ว
ต้นครับ
อ๋อนะ
เดี๋ยวยาเขาจะลงซึมไปเรื่อย ถ้าเราปักตอนเช้าเนี่ย ดีมากเลยเพราะว่าทุเรียนรับสารอาหารตอนเช้า
อ๋อ
เขาจะดูดได้ไวครับยาที่เราปักไปแล้ว
โอเค
รับประกันครับการันตีตัวนี้